วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีทั้งหลาย ด้วยวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งวันหนึ่งของบรรดาลูกเสือเนตรนารี เพราะเป็นวันคล้ายสวรรคต แห่งพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว